ประเด็นเรื่องของพลังงานที่อาจารย์รักษ์ก็พูดกันมาหลายต่อหลายรอบแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังไม่เห็นมีความชัดเจนอย่างล่าสุดที่ขบวนการรถบรรทุกก็ไปเรียกร้องในวันนี้ไปไปม็อบไปอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็เสนอทางทางออกอย่างที่อาจารย์รักษ์ก็เคยคุยนะครับเรื่องเฮ้ยเราเคยผ่านวิกฤตการณ์เรื่องของราคาน้ำมันมาแล้วเราเคยเจอกับราคาน้ำมันบาร์เรลละหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ผ่านมาได้ทำไมรัฐบาลไม่ศึกษาบทเรียนไม่ไปถอดบทเรียนว่าตอนนั้นเนี่ยผ่านมาได้ยังไงแล้วเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในตอนนี้อาจารย์รักษ์ลองลองประเมินลองวิเคราะห์สังเคราะห์ดูหน่อยสิว่ามันกำลังเกิดอะไรกับรัฐบาลนี้เนี่ยมันมันทำให้ประชาชนก็มืดบอดไปด้วยนะนะฮะ
ครับ <chuckles> อืม ใช่ครับ อืม คือเขาจะให้ตอบไปเลยเนี่ยนะครับ <coughs> เมื่อล่าสุดเนี่ยนะครับ สองสามวันเนี่ยนะครับ มีรัฐบาลคนหนึ่งนะครับ อย่าไปเอ่ยชื่อท่านเลยนะครับ
ครับ
เพราะผมกำลังจะ
อ่า
refer คำพูดของท่านนำมาใช้ ท่านไปพูดกับผู้ประกอบการบอกว่าวันนี้ให้เพิ่ม
ครับ
productivity สิ เพื่อลดต้นทุนนะฮะ
อืม
เพิ่ม productivity เพื่อลดต้นทุน
ครับ
คำตอบก็ชัดเจนนะครับ วันนี้ไม่มี
อ่า
นักอุตสาหกรรมคนไหนหรอกที่ไม่พิจารณาเรื่องการเพิ่มผลิตภาพหรือว่า productivity
ใช่ใช่
แต่ต้องพูดว่า
ใช่
productivity ของรัฐบาลนะครับ <laughs> นั่นคือปัญหาพี่
เออเออถูก
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือนั่นแหละคือ
ครับ
productivity ชัดเจนเลยเพราะอะไรครับ พี่ลองคิดดูนะครับว่าณวันนี้เนี่ยมันก็คือจะหมดเดือนเมษาแล้วนะครับ
ฮะ
คุณยังไม่สามารถออกมาตรการอะไรออกมาได้เลยทั้งทั้งที่คุณง้างมาตั้งแต่ต้นปีถูกไหมครับ
ใช่
นะ
ใช่
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรอ่ะอุดหนุนภาษีไอ้น้ำมันดีเซลคนละครึ่งเนี่ยตั้งแต่นายกมาพูดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอ่ะใช่ไหมประมาณเดือนเดือนมีนายี่สิบกว่ามีนาเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ
ที่บอกว่ามีมาตรการสิบข้อนะครับไอ้คนละครึ่งเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับคือส่งสัญญาณมาแล้วแต่ปัจจุบันผ่านไปจนเดือนกว่าๆแล้วนะครับเกินหนึ่งเดือนแน่ๆเนี่ยคุณยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาเลยยังจะมาสาม
ครับ อา อา ครับ เออ
สอง สาม ห้ายังมีสามแนวทางมีนู่นมีนี่อยู่เหมือนเดิม
อืม
อะไรของคุณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคือปัญหาหลักเลยนะครับที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม
ก็คือว่ามันมันไม่มีผลิตภาพจริงๆนะครับกระบวนการแนวคิดความเข้าใจหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งอย่างที่พี่บ๊วยบอกแล้วทุกคนก็เห็นนะครับว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกครับมีเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกอ่ะคือโควิดนะเกิดขึ้นครั้งแรกซึ่งทุกคนโดนเหมือนกันหมดนะครับแต่สถานการณ์ที่ตามมาเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม ใช่ เออ อืม อืม
ในในวาระต่างๆกันแต่มันก็คือเหมือนกันก็คือน้ำมันอันแพงทำให้น้ำมันในประเทศเนี่ยมันมันมันต้องขึ้นราคาไปด้วยแต่รัฐบาลก็แก้ปัญหาโดยวิธีอุดหนุนเข้าไปนะครับสมัยคุณกรณ์นะครับ
ครับ อืม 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 ใช่ ครับ
ดีเซลไอตัวสรรพสามิตเหลือห้าสิบตังค์พี่อืม
ครับ เออ
ครับจากหกบาทกว่าๆหกบาทห้าสิบเจ็ดบาทสมัยนั้นนะครับเขาก็ช่วยเต็มที่เพราะเขาไม่เขาเขาไม่สนใจว่าจะมายังไงแล้วสมัยคุณกรณ์นั่นแหละที่เป็นคนเพิ่ม
เออ ครับ อืม
หนี้สาธารณะจากห้าสิบเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาก่อนเพื่อนเลยครับตอนนั้นทุกคนก็ตกใจแต่อันนั้นคืออะไรเขาทำก่อนไงฮะทำก่อนที่พอจะถึงเวลาแล้วก็มานั่งนู่นนั่งนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยให้เกิดข่าวลือปล่อยให้เกิดคนวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งสุดท้ายก็ทำออกมาซึ่งมันไม่มีเครดิต
ครับ เออ อืม ครับ อืม อืม
มันไม่มีเครดิตมันเหมือนกับมันมามันคิดเองทำเองโดยที่มี
ครับ ใช่
pressure มีความกดดันแล้วก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เลยนั่นออกมาอย่างวันเนี้ยไออะไรคนละครึ่งเฟสถัดไปเนี่ยนะครับออกมาพูดกันเดี๋ยวก็จะให้
อืม อืม ครับ เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั่งเดี๋ยวก็จะให้นู่นให้นี่มั่งสุดท้ายก็บอกยังไม่ถึงเวลาและสุดท้ายพอออกมานะครับมันจะแทบไม่มีค่าเพราะคุณออกมาโดยที่มีหลายคนไปกดดันให้มันออกมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> ครับ อืม ใช่ใช่ คือมันเป็นมันเป็นการขับเคลื่อนนโยบายมาตรการตามเสียงก่นด่า ซึ่งมันไม่ได้มาจากอ่า
ใช่ครับใช่ตรงนี้
สติปัญญาความคิดริเริ่มของตัวเอง
ครับ อ่ามันไม่ smart
อะฮะ ครับ
<laughs> มันไม่ smart แล้วน่าเสียดายที่ว่ามาตรการอะไรที่ออกมาไม่
เออ
smart เลยนะครับอย่างเช่นที่ผมเคยแกะ
อือฮึ
วงเงินช่วยเหลือของรัฐบาลงวดเนี้ยไอ้สิบข้อเนี่ยออกมาก็ปรากฏว่า
อืม อืม
มาจากงบรัฐบาลนิดเดียวครับไม่กี่พันล้านเลยนะครับแต่พูดซะจนโอ้โหเป็นบุญคุณมากมายก่ายกองจริงๆมันคือสิ่งที่คุณต้องทำอยู่แล้วคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเป็นการประหยัดของเอกชนเองไอ้ที่คุณลด
<chuckles> อืม ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเงินเงินผมกับเงินนายจ้างนะครับคุณไม่ได้ช่วยเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะนั้นอย่ามาบอกว่าอันนี้เป็นมาตรการนู่นนี่ไปแบบแต่ว่าก็ขอบคุณที่ไม่เอาไปทั้งก้อนนะครับเดิมเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบอ่าเหลือให้ผมหนึ่งร้อยห้าสิบโอเคอ่าให้ผมจ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบผมก็ขอบคุณนะนะแต่อย่ามาลำเลิกบุญคุณอย่ามาอ้างว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นพี่ท่านพี่บ๊วยพี่สุชัยจะเห็นก็คือว่ามันความรวดเร็วในการ
อืม ใช่ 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 อืม อืม ครับ เออ ครับ อา อืม ใช่ อือฮึ
tackle หรือการรองรับต่อปัญหามันไม่มีนะครับมันปล่อยให้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาตามแก้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าสมมติฐานผมถูกหรือเปล่านะครับว่าความเป็นข้าราชการเนี่ยถูกสอนนะครับว่าอย่าทำอะไรล้ำหน้าเพราะถ้าทำอะไรล้ำหน้าจะกลายเป็นให้ประโยชน์กับเอกชนโดนด่าอีกครับ
อืม ครับ อา อืม อา
และเผลอๆโดนโดนหนึ่งห้าเจ็ดโดนนู่นโดนนี่มันไม่คุ้มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความเดือดร้อนก่อนและเอาความเดือดร้อนนี่เป็นตัวตั้งเสร็จแล้วนโยบายเราเนี่ยให้เขาเดือดร้อนน้อยลงเท่าไหร่ถือว่าช่วยประชาชนอันนี้ไม่เป็นไรผมไม่แน่ใจมาจากความคิดนี้หรือเปล่าแต่ว่าต้องยอมรับว่าข้าราชการถูกปลูกฝังด้วยความคิดนี้จากอะไรต่างๆที่เขาโดนมานะครับพี่กับ
ครับ อืม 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 อา อืม ครับ
ทั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Bank ไป ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาตอนราชประสงค์อย่างเงี้ยนะครับก็ทราบมาว่าถูกตั้งกรรมการสอบเป็นกราวเลยตอนที่อีกรัฐบาลหนึ่งเข้ามานะครับเพราะว่า
อืม ครับ อืม
มันเกิดหนี้เสียขึ้นมาอะไรขึ้นมาทั้งทั้งที่ในรอบอนุมัติเนี่ยบอกไว้อยู่แล้วว่าเอามาเข้าบัญชี Public Service Account นะครับก็แปลว่ารัฐบาลยอมยอมชดเชยให้ถ้าเกิดสูญเสียนะครับแต่เขาก็ไม่ได้เล่นไปเล่นผลอย่างเดียวก็เข้าไปเล่นกระบวนการพิจารณาเอาอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบแบบนี้ก็เลยทำให้ข้าราชการเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะคิดล้ำหน้า
อา ครับ ใช่ เออ ครับ อืม
เพราะคิดล้ำหน้าไปแล้วเนี่ยกลัวที่จะมีผลกระทบกลับมานะครับหาเขาแล้วก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราดำเนินการอะไรเนี่ยหน่วยงานกำกับดูแลก็เป็นอะไรที่จะจับผิดอย่างเดียว
อือฮึ
นะจะจับผิดอย่างเดียวเลยอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนการรถไฟเนี่ย
อืม
refer นิดนึงการรถไฟเนี่ยเอาที่ไปให้กระทรวงพลังงานปตทบริษัทลูกเนี่ยเช่าเพื่อจะตั้ง
ครับ อืม ครับ
Energy Complex เนี่ยซึ่งเป็นที่มาของ
อา
Energy เนี่ย
ใช่
และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่มันเป็น ที่พักของคนรถไฟอยู่นะครับ
อะฮะ
เยอะทีเดียวนะครับก็ต้องถูกรื้อไปแล้วก็ไปสร้างแฟลตให้ห้าแฟลตนะครับเป็นแนวสูงขึ้นแนวสูงให้นะครับ
ครับ อืม อืม อะฮะ
ก็สมัยที่ต่อต่อรองกันเนี่ยมันเป็น จี ทู จี คือตอนนั้นปตท.ปัจจุบันก็ยังเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับตอนนั้นเป็นคือการเป็นการปิโตรเลียมอยู่อะไรอยู่ก็แต่ถือเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่นะครับแล้วก็มาคุยกับรถไฟก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม
จี ทู จี คุยกันก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับพอผลสุดท้ายมีการสร้างแฟลตให้อะไรให้สตง.มาบอกเลยครับว่ากระบวนการการรับมอบแฟลตห้า
อืม
ห้าหลังจากปตท.ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> ไม่ถูกต้องเอ้าก็
อา <chuckles>
จี ทู จี คุยกันเซ็นกันแล้วทำไมมาอะไรเนี่ยโอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับต้องทำเรื่องไปขออนุมัติย้อนหลังต้องให้สัตยาบันต้องนู่นต้องนี่กันเกือบตายเลยครับคนทำงานทั้งๆที่เอ้ยมันเป็นอะไรที่
เออ อืม อะฮะ ครับ
จี ทู จี แล้วก็มีกฎเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้ารัฐกับรัฐไม่ต้องเปิดประมูลไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่แล้วก็ปตท.ก็เป็นคนสร้างให้อะครับรถไฟไม่ได้เป็นคนสร้างคุณมาบอกว่าอาจารย์นั่นไปมันจะต้องผ่านกฎเกณฑ์เงื่อนไขของการรถไฟจะต้องมีผู้ประมูลต้องนู่น
เออ เออ ครับ ครับ
<laughs> ก็รถไฟไม่ได้จ่ายตังค์เออคุณจะเอายังไงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโอ้ต้องขออนุมัติกันนู่นนี่เต็มไปหมดเนี่ยครับก็คือคนตรวจสอบก็ไม่สนใจครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเขาสนใจ
อะฮะ อืม อืม อืม
paper เลยว่าเขียนว่าต้องทำแบบนี้แล้วคุณไปทำแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่